สวัสดีชาว Yggdra Chronicle ทุกคนครับผม วันนี้นะครับบอสชมรมตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับไวท์ไทเกอร์เอาจริงตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ทีมไม่พร้อมเว้ยทุกคนก็เลยไม่ได้ลงนะครับไปไปลงทีเดียวเงินบุเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมาลงไวท์ไทเกอร์กันก็จะต้องไต่ระดับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไวท์ไทเกอร์เนี่ยทำอะไรได้นะครับ อ่าไวท์ไทเกอร์เนี่ยนะครับหลักๆก็คือถ้าเป็น skill หนึ่ง นะครับมันจะลดเอฟเฟกต์การฟื้นฟู skill อันนี้อะครับมันจะล็อกศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับ ไวท์ไทเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น skill โจมตีเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ส่วน skill ที่สองเนี่ยอันนี้จะเป็นการโจมตีทะลุครับมันจะเป็นมอบ buff ให้กับตนเองแล้วก็ตีทะลุได้นะครับก็จะเป็นทะลุพลังป้องกันแล้วก็โล่นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวครับแล้วก็ส่วนถ้าไม่ตายครับอันนี้จะเป็นท่าหมู่แล้วนะครับผมก็จะติด เอ่อก็จะสร้าง damage แล้วก็จะติดสถานะเผาไหม้ได้เสียเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลดเกจอีเทอร์เราลงหลักๆแล้วเนี่ยตัวของไวท์ไทเกอร์ครับมันจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะเสียเลือดแล้วก็ทำให้เราฟื้นฟูได้ช้าลง นะครับแต่ก็คือ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวล้าง buff ไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวของไวท์ไทเกอร์เนี่ยมันจะกันน้ำแข็งกัดนะครับอ่าซึ่งซานเรียเนี่ยจะสาบน้ำแข็งกัดไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดสถานะเสียเลือดหรือว่าติดพิษเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียเลือดนะครับมันจะลดพลังโจมตีตัวเองลง สองจุดห้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าติดพิษเนี่ยจะลดพลังป้องกันกายภาพแล้วก็เวทลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ดีที่สุดในการสู้กับไวท์ไทเกอร์ยังไงก็เป็นซานเรียอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยทีมที่จะเอาไปนะครับผมก็จะเป็นประกอบไปด้วยทีมนี้นะครับนั่นก็คือตัวของซานเรียนะครับดาโกนิก้านะครับมิโคโตะยูเรียแล้วก็ตัวของมารุลุหรือว่าจะลองเป็นตัวใหม่อย่าง
わかった。やろう。
ตัวของเฮเลนาได้นะครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองเป็นตัวเฮเลนาดูแล้วกันนะครับแต่เอาจริงเนี่ยตัวของมารุลุเนี่ยการที่มีโล่ save หมู่เลยน่าจะ safe กว่านะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวลอง ตัวของเฮเลนาแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องเล่นมือซะหน่อยนะ เอ่อมาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนเดิมครับซานเรียมัน spam skill ไว้ได้เลยเว้ย
どうですか？研究の糧になってください。
แล้วก็ตัวของ ยูเรียก็ skill ใส่เลยครับ
我が同胞は私が守る。
เพื่อแปะสถานะเรื่อยๆ อ่ะก็ ติดสถานะแล้วนะแต่ก็เฮเลนาเอาอยู่อ่ะทุกคนแต่ว่าตัวแต่ว่าตัวเฮเลนาแอดมันห้าดาวไงมันอาจจะแบบ ดาวเยอะไปนิดนึงนะฮะก็เลยดูจะยังเอาอยู่อยู่เพราะนั้นเนี่ยรอบนี้เราจะยังสแปมไปก่อนแล้วกันนะครับ
魔女の力をお見せしますよ。
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นต้องแปะอย่างอื่นนะเดี๋ยวรอเล่น
スライム爆弾です。
turn หน้าก็ได้
無駄ですよ。無駄だ。
ยูเรียเก็บเกรดแล้วกันนะรอบนี้แล้วก็ อ่ะ
行こう。
ให้เฮเลนาเปิดโล่แล้วกันครับ เนี่ยเริ่ม buff แล้วนะ พอ buff แล้วก็ตีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมก็ก็ไม่อะนะ อ่ะ ทีนี้เราจะเริ่ม
容赦はしない。
สาบ
ヘレナ、
อันติ
貴様にこれができるか。
สาบเข้าไป
これが復讐のために磨いた我が力、くらえ！
อ่า อันไหนเผาไหม้อ่ะ อันนี้ถูกพิษครับ
研究の糧になってください。
โอเค โอ้ตีแรงเนี่ย
我もここまで。
โอ้หลับไปเลยอ่ะ อ๋อ มันบัฟทะลุไง เออ ใช้ได้ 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 เพราะนั้นเนี่ย อ่า ตามปกติแล้วตัว ตัวของมารูรุเนี่ยจะ safe กว่าอย่างที่เคยบอกนะ
お主ら行くぞ。甘露天
อืม skill ไปก่อน
魔女の力をお見せしましょう。
อืม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องฮิวหมู่ แล้วก็แปะ skill จริงๆแอดต้องแจกอีเทอร์ก่อนนะลืม
スライム爆弾です。
อ่ะแจกเอาไว้แล้วกันครับ
力を。
อืม แล้วก็ ulti ดู
一気に攻め落とせ。はあ。
ยูเลียจะตายแล้วอะ แต่ว่ายังยื้อได้อยู่นะ
ご神託じゃ。
อ่ะเปิด ulti ของมิโคโตะครับ
お主ら行くぞ。甘露天
มันจะได้มีเด้งเด้งตลอดเวลานะ
輪。えい。私の復讐も
โอ้ไม่ทันว่ะ
ここまでか。
เหลืออีกสามรอบหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ
容赦はしない。
แต่ แต่ถ้าเกิดว่าใส่มารูรุมาเนี่ย น่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ก็เกือบตายอยู่นะ สแปมครับ สแปม
一気に攻め落とせ。
อืม อันนี้มันเป็นน้ำแข็งกัดไง จริงๆใช้ไปแล้วไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะ อ่ะ ดีนะเราใส่สัตว์เลี้ยงลดเกาะมานะครับ
研究の糧になってください。
実験失敗
ここで終わりなの。
ですね。
เอือรอบนี้เราฆ่าบอสไม่ได้นะ
これがボールボスクの力だ。
เลือดมันไม่หมดนะครับ ได้ไปเท่าไหร่ สองแสนเก้าพัน นะครับ ถ้าใส่มารุลุมาเนี่ย แล้วดาโกดิก้ายังไม่ตายเนี่ย คิดว่าน่าจะแรงกว่านี้นะครับ อ่ะ มานะครับ รอบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นตัวของมารุลุแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวของซานเดียเนี่ย รอบนี้เนี่ยจะเอาเป็น อ่ะ สัตว์เลี้ยงมิมิกไปดีกว่านะครับ อาจจะได้ไปช่วยแจกโล่ด้วย ตัวอื่นเนี่ยน่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปกันครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์ พี วี อี อย่างเงี้ย ตัวของมา ตัวของมารุรุเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่านะ อืม turn แรก turn แรกเนี่ย หลักๆคือให้สแปมก่อนดีกว่า
えい。
เนี่ยมันเนี่ยมันติดภูมิคุ้มกันนะ เอ่อ ปึ๊บ
切り裂く。
จะได้ ulti ได้
我が同胞は私が守る。
อ่า มารู้ตั้งโล่ครับ มันตีกายภาพอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อ่า ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราปล่อยฮิวหมู่ไว้ก่อนครับ จะได้ออกมาลดเกาะเวทด้วย สแปม
研究の糧になってください。
อ่า
スライム爆弾です。
ปล่อยอันติครับ มิมิกจะขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆสามารถ อืม ให้ดากูดิก้าเล่นได้นะ
無駄だ。
บอสมันจะได้รับความเสียหายเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของมารูรุเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปตีสักหน่อยเพื่อเพิ่มพลังป้องกันกายภาพตัวเองครับ เนี่ยมันมี buff ตีทะลุนะ ก็เกือบแตกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเข้า turn มาเนี่ยเราสามารถแจกโล่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาโกนิก้าเนี่ยจะสาบเข้าไปเลยนะครับ
見ろ、
แล้วก็จะ ulti ครับเพื่อแจกอีเทอร์ทั้งทีม
これが母なる海の力だ。
อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะ spam skill ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็
気を抜くな。
แจกอีเทอร์ไว้นะครับ เดี๋ยว turn เดี๋ยว turn ต่อไปยูเรียแปะเสียเลือดได้เหมือนเดิม อ่ะเปิดมาที่ยูเรียครับเสียเลือดครับ
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ。
อันนี้ก็สแปม อ่ะ สแปมครับ
スライム爆弾です。
ลองดูสิ
魔女の力をお見せしましょう。
ยังไม่ติดนะ ไอ้มารูรุตั้งโล่แล้วกัน โอเค มันจะได้ยุยุด้วยนะครับ นี่ก็คือโล่เนี่ยช่วยช่วยช่วยได้เยอะนะ ติดโล่ค่อนข้างบ่อยนะ อ่ะ ยิวหน่อยแล้วกัน แล้วก็ล้าง debuff ไป
お主ら行くぞ。甘露天
skill ครับ
研究の糧になってください。
แปะ debuff เพิ่ม ulti เพิ่ม
旋回一式。
อืม ดอทมาแรงอยู่นะเนี่ย อืม เราตั้งโล่แล้ว แจกโล่ดีกว่าครับ ยูเลียเนี่ยเดี๋ยวโยน buff ไปที่ซานเดียครับ แล้วก็
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ。
ulti ไปครับ เพื่อฮิวทีมด้วย แล้วก็ทีนี้ตัวของซานเดียก็ ulti ครับ เพื่อแจกโล่เพิ่มครับ จะได้หนาสองชั้น อืม ก็ติดโล่เยอะอยู่ เห็นป่ะ
無駄ですよ。
โยนไปครับ สาเพิ่ม
終わりだ。
สาเพิ่ม อ๋อ มันติด ulti พอดีทุกคน
旋回一式。
มัน มันเต็มพอดี โอเค
くらえ。
อ่า แล้วก็ตัวของยูเรีย อืม
どうですか？
เอาซานเดียเก็บ ulti ก่อนแล้วกัน อืม มาปุ๊บซานเดีย ulti ไปเลยครับ
力を。
ยูเรียแจก buff ครับ
我が同胞は私が守る。
แปะเสียเลือดเรื่อยๆนะ ทำสถานะดอทเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตายเองนะครับ ตีดอทมันเป็นอย่างนี้แหละทุกคน โดดตีไปหนึ่งที เพื่อเพิ่มพลังป้องกันตัวเองครับ อืม ยังก่อน โอ้โห มันดอทค่อนข้างเจ็บนะเว้ย แต่ว่าพอเป็นตัวของมารุรุมันเอาอยู่ไงทุกคน
行きます。
อ่ะ กลางโล่ครับ
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
เอ่อ ตัวของดราโกนิก้า
どうだ。
สาบเพิ่มหนึ่งทีก่อน แล้วก็แจกบัฟเอาไว้
旋回一式。
อ่ะ ยังไงรอบนี้จะตายแล้วนะเราอะ อ่ะ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะ ไม่น่าจะปิด damage มันได้นะครับ ดูทรงนะ ก็เดี๋ยว
気を抜くな。
แจก buff ให้ซานเดียครับ
我が同胞は私が守る。
แปะเสียเลือดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ตัวของดราโกนิก้าแปะหน่อยครับ อันนี้ก็ skill spam ไปนิดนึง
研 究の糧になってください。
อืม ที่เหลือยังไงดี ที่เหลือนี่มันไม่มี skill ที่แบบลดนู่นลดนี่แล้วนะ ก็อ่ะ ฟันเลยแล้วกันนะครับ อืม
実験失敗。
我もそこまで。
ไม่พอว่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะ แต่ว่าแรงกว่าเมื่อกี้แหละนะครับ
たわいもない。この程度か。
ก็คะแนนมัน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เอาจริงก็ห่างเยอะไหมก็ห่างไม่เยอะนะ แต่ว่าทีมนี้มันจะ control ง่ายกว่า ถ้าทุกคนสังเกตดูเพราะว่ามันมีการแจกโล่จากมารุรุด้วยเนาะ โล่เองค่อนข้างรับ damage ได้เยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทีมนี้ถือถือว่าเล่นง่ายกว่ามากนะ แต่ว่า damage ไม่ได้ห่างกันเยอะมากนะครับ จากที่ดู แล้วก็แน่นอนว่าเอาไวท์ไทเกอร์รอบเดียวไม่ตายเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคน สำหรับบอสชมรมรอบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะมาลงเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนระดับไปเป็นโหมด ยากขึ้นไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันใหม่อีกทีดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโอเคเลยค่อนค่อนค่อนข้างโหดนะอ่าเงินบูเนี่ยชุดเดียวหายเลยนะครับ ขนาดอ่าขนาดว่ามีกันเวทนะ แต่ว่าตัวของไวท์ไทเกอร์เนี่ยก็ไม่ได้กันเวทอะไรนะ เผลอๆนี่แพ้ด้วยนะ แต่ว่า ไม่ตายนะครับ อึดกว่าเงินบุอีกนะครับผม โอเคครับผมก็ ถ้าใครอยากจะเล่นเกม Yggdra Chronicle นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปของเรานะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับผม บ๊ายบายทุกคน